สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุลมวันนี้ราศีเมถุนราศีตุลและก็ราศีกุมรักครั้งใหม่ดีกับชีวิตแค่ไหนเรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุลมกันได้ครับว่าดวงความรักความสัมพันธ์นะครับกับรักครั้งใหม่นะครับคนคุยใหม่นะครับสถานะความรักใหม่นี้จะดีสำหรับชีวิตคุณไหมจะประสบความสำเร็จสำหรับความรักหรือเปล่ามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยครับว่าดวงความรักนะครับและความสัมพันธ์สำหรับชาวธาตุลมนี้กับรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นรวมถึงสถานะคนคุยและสถานะโสดด้วยนะครับรักที่จะเข้ามานี้จะดีสำหรับคุณหรือเปล่ามาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งเลยครับว่าดวงความรักกับชาวธาตุลมจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาเริ่มต้นที่เซตที่หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่ากับเรื่องของภาวะความรักและความสัมพันธ์เนี่ยชาวธาตุลมไม่เปิดใจสำหรับรักครั้งใหม่นะครับผมมองว่าณเวลานี้เองเนี่ยชาวธาตุลมมีปัญหาเรื่องของสภาวะทางใจครับเพราะตัวคุณเองเนี่ยไม่เชื่อว่าความรักเนี่ยจะเข้ามาเพื่อพัฒนาซึ่งกันและกันจะเข้ามาเพื่อให้ความรักมันงอกงามและไปต่อได้ดีนะครับคุณกลัวความรักนะครับกลัวว่าคนที่เข้ามาจะมาทำร้ายความเป็นคุณนะครับหรือว่าทำให้คุณหนักใจเกิดขึ้นเพราะรักที่ผ่านมานะครับทำให้คุณเหนื่อยใจทำให้คุณทุกข์ใจนะครับทำให้คุณเหนื่อยกับเรื่องของความรักมากๆเพราะต้องวิ่งตามความรักอยู่ตลอดเวลาความรักครั้งเก่านะครับที่เข้ามาหาคุณเนี่ยคุณมักจะวิ่งตามและทำให้คุณเหนื่อยนะครับคุณคอยตามเช็คคอยตามดูคอยตามสอดส่องอยู่เสมอนะครับรักครั้งใหม่เนี่ยถามว่าจะดีสำหรับชีวิตไหมผมมองว่าชาวธาตุลมยังไม่เปิดใจพร้อมรับคนใหม่ๆนะครับมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาคุยมีสถานะคนคุยเกิดขึ้นก็จริงแต่ถูกเบรกไว้กับเรื่องของสถานะนั้นนะครับยังไม่ได้พัฒนาต่อระยะไกลครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับรักครั้งใหม่ดีกับชีวิตแค่ไหนนะครับสำหรับชาวธาตุลมนะมาดูในเซตที่สองครับก็ยังบอกอย่างชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่มีปัญหามากที่สุดนะครับสำหรับความสัมพันธ์เลยคือใจของตัวคุณเองผมมองว่าชาวธาตุลมไม่พร้อมที่จะมีความรักครับยังไม่พร้อมที่จะมีความรักยังไม่พร้อมที่จะมีใครยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักแบบจริงจังคุณมองแค่ความรักแบบเล่นๆนะครับมามาไปไปอยากคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไปแค่นั้นนะครับคุณเองจะไม่ตามใครแล้วจะไม่วิ่งตามใครแล้วจะไม่ทำให้ตัวเองเหนื่อยใจอีกแล้วนะครับเพราะคุณรู้สึกว่าคุณทำเพื่อความรักมาเยอะคุณอยากให้คนเข้าหาคุณมากๆคุยกับคุณมากๆนะครับหรือว่าตามตื้อตามง้อคุณก่อนเพราะที่ผ่านมาคุณเป็นแบบนั้นนะครับตามเขาก่อนนะครับออสอดส่องเขาก่อนนะครับตามเช็คเขาก่อนเลยทำให้คุณก็มองกับรักครั้งนี้เองเนี่ยมองว่ามันเหนื่อยไม่อยากทำอะไรอีกแล้วถ้าจะมีคนเข้ามาจริงๆอาจจะรอจังหวะและโอกาสที่ดีเท่านั้นเองนะครับสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับรักครั้งใหม่ดีกับชีวิตแค่ไหนนะครับสำหรับชาวธาตุลมราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะครับสุดท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าไม่พร้อมมีความรักนะครับตั้งแต่เซตที่หนึ่งนะครับเซตที่สองเองนะครับแล้วก็เซตที่สามนี้ความรักครั้งใหม่ยังไม่ดีสำหรับคุณนะครับมีคนเข้ามาแต่คุณก็ไม่ได้ชอบไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวนะครับหรือว่ามองทิศทางความรักอันเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ภาวะความรักเองเนี่ยทำให้คุณหนักใจเกิดขึ้นรวมถึงคนที่เข้ามาเองก็ไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียวทำให้คุณไม่มั่นใจสำหรับความรักว่า จะไปต่อได้ในระยะไกลรวมถึงภาวะความรักกับรักครั้งใหม่ก็ไม่ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับเพราะหนึ่งเลยคือตัวคุณเองไม่ได้มองทิศทางความรักมากขนาดนั้นสองเลยคือไม่ได้มองว่าความรักจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือมองทิศทางความรักว่าเป็นชีวิตจิตใจสำหรับคุณนะครับสามเลยคือคนที่เข้ามาไม่จริงใจนะครับสี่เลยคือคุณยังไม่เปิดใจสำหรับเรื่องรักนะครับผมเลยมองว่ารักครั้งใหม่ยังไม่ประสบความสำเร็จครับตอนนี้โฟกัสที่เรื่องงานเรื่องของการหาตังค์นะครับเรื่องของชีวิตอันก้าวหน้ามากกว่าครับ